หก วิธีฝึกสุนัข สุนัขนะครับ หรือเรียกว่าหมาก็ได้นะ ก็คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่หลายคนเนี่ยชอบนะครับ หลายคนชอบแมว บางคนก็ชอบสุนัขนะครับ บางคนก็ชอบปลานะครับ ก็แล้วแต่ว่าชอบสัตว์เลี้ยงประเภทไหนนะ หรือบางคนก็ชอบนกนะ จริงๆแล้วสัตว์เลี้ยงมีหลากหลายนะครับ แต่ที่นิยมกันก็อาจจะเป็นสุนัขแล้วก็แมวที่เห็นได้บ่อยนะครับ แต่รู้สึกว่าถ้าเยอะสุดน่าจะเป็นสุนัขหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ แต่วันนี้เรามาพูดถึง หก วิธีฝึกสุนัขนะครับ ว่าเราจะฝึกยังไงบ้างนะ ก่อนที่เราจะเลี้ยงสุนัขสักหนึ่งตัวเนี่ยนะครับ ก็คงจะต้องดูดูหลายๆอย่างแหละว่า เรา จะเลี้ยงยังไงเลี้ยงได้ไหมมีเวลาไหมนะครับ เช่น ถ้าเราอยู่คอนโดเงี้ยก็อาจจะเป็นเรื่องยากที่จะเลี้ยงสุนัขนะครับ เราก็อาจจะต้องมองว่าสุนัขพันธุ์อะไรที่จะเหมาะกับเรานะครับ เพราะว่าบางคนชอบสุนัขตัวใหญ่ๆนะครับ แต่อยู่คอนโดเนี่ยก็เลี้ยงคงเลี้ยงไม่ได้นะครับ หรือบางคนชอบสุนัขตัวเล็กๆนะ ก็แล้วแต่ไลฟ์สไตล์ แล้วแต่ลักษณะ แล้วแต่แบบที่เราชอบ แล้วเราจะมีความสามารถในการที่จะ ดูแลมันได้ไหมนะ เพราะว่าถ้าเป็นสุนัขตัวใหญ่ๆเนี่ยก็จะมีพลังงานเยอะนะ เราต้องมีเวลาให้กับมันในการพาไปเดินเล่น แต่ถ้าเป็นสุนัขตัวเล็กเนี่ยมันก็สามารถเดินป้วนเปี้ยนอยู่ในบ้านได้นะ อันนี้ก็คงจะต้องเลือกพันธุ์ที่เหมาะกับเรานั่นเอง แล้วก็ข้อต่อมานะครับ ก็คงต้องดูว่าพื้นที่เราเนี่ยเพียงพอสำหรับเลี้ยงสุนัขได้ตัวได้พันธุ์ไหน แค่ไหนนะครับ ถ้าเราอยู่คอนโดอยู่ห้องเล็กๆ เราจะไปเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่เนี่ยมันก็อาจจะยากหน่อยนะครับ แต่ถ้าเรามีบ้านมีอาณาบริเวณที่มันจะสามารถวิ่งเล่นได้เนี่ย ตัวใหญ่ๆก็ไม่เป็นไรก็สามารถที่จะเลี้ยงได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นข้อ ที่เราควรจะต้องดูว่าเราจะเลี้ยงสุนัขพันธุ์อะไร มีพื้นที่แค่ไหนนะครับ ที่จะเหมาะสมนะ และอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องนะครับ ที่จะใช้นะ ที่นอน คอกกั้น ชามข้าวนะครับ ปลอกคอ อาหารอะไรแบบนี้ก็คงต้องดูไว้ก่อนว่าการเลี้ยงสุนัขมีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะครับ ว่าต่อแต่ละเดือนเนี่ยอาจจะต้องซื้ออาหารสุนัขอาหารหมาเนี่ยแค่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วเราจะมีวิธีเราจะมีเวลาในการดูแลไหม พาไปเล่น พาไปเดินแบบนี้นะครับ แต่วันนี้เรามาพูดถึงการฝึกนะครับ หก วิธีการฝึกสุนัขนั่นเองครับ อย่างแรกเลยก็เชื่อได้ว่าถ้าใครเลี้ยงสัตว์เลี้ยงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นแมวหรือสุนัขนะครับ สิ่งแรกที่เราจะ โดนก็คือกลิ่นที่มาจากการขับถ่ายที่ไม่เป็นที่นะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่เราอาจจะต้องฝึกสุนัขของเราก็คือการ ฝึกให้ไปขับถ่ายในที่เดิมๆที่เราจัดไว้ให้นะครับ อาจจะจัดเป็นกระบะทรายพื้นที่นะครับ ในห้องน้ำหรือในบริเวณด้านนอกให้มันเดินออกไปไปขับถ่ายเป็นประจำนะครับ ทำให้เกิดการเรียนรู้นะ ว่าทุกครั้งที่จะ ฉี่จะอึอะไรเงี้ยให้ไปทำที่บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นการช่วยทำให้เราไม่ต้องมานั่งตามเก็บนะครับ แล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นด้วยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันไปขับถ่ายในบริเวณที่เรากำหนดเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการให้รางวัลนะ ถ้าไปขับถ่ายนอกพื้นที่ก็อาจจะตีซะหน่อยให้รู้นะครับ แบบนี้ทำบ่อยๆนะจนกว่าเจ้าสุนัขของเรานั้นจะเข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วมันก็อาจจะไปขับถ่ายในพื้นที่ที่เราจัดไว้ให้เป็นประจำนั่นเองครับ ข้อสองนะครับในการฝึกสุนัขนะครับ ก็คือ ฝึกสุนัขในการที่จะพาออกไปเดินนะครับ การฝึกสุนัขเดินนั้นก็ทำให้เรามีเวลาในการเล่นกับสุนัขของเรานะครับ ทำให้ร่างกายเราแข็งแรงด้วยเพราะได้ออกกำลังกาย ถ้าเราเลี้ยงสุนัขตัวใหญ่ๆเนี่ย เจ้าสุนัขมันก็จะมีพละกำลังเยอะนะ เวลาเราไปวิ่ง เวลาเราดึงเนี่ยมันก็จะมีแรงเยอะนะครับ มันก็เหมือนกับเราได้ออกกำลังกายด้วย แล้วเราก็ได้เล่นกับสุนัขของเรา แล้วก็รู้สึกมีความสุข มีกิจกรรมร่วมแบบเนี้ยนะครับ ก็อาจจะหาอุปกรณ์ในการที่จะช่วยในการเดิน เช่นอาจจะมีสายจูงนะครับ เพื่อเป็นการฝึกด้วยนะ ให้สุนัขเนี่ยเราสามารถที่จะควบคุมมันได้อะไรแบบเนี้ยนะครับ แล้วก็ ก็คอย ถ้ามีสายจูงก็อาจจะป้องกันนะ ถ้ามันจะไปกัดใครอะไรแบบนี้ด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่า เป็นการฝึกที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลย ฝึกพาไปเดินนะครับ เพื่อให้จังหวะของเรากับจังหวะของผู้เลี้ยงเนี่ยสัมพันธ์กันด้วย เพราะบางครั้งเนี่ยถ้ามันตัวใหญ่ๆพลังงานเยอะมันก็จะเดินเร็วนะ เราก็ต้อง สร้างให้เกิดความสัมพันธ์จูนเพื่อให้มันเดินในความเร็วที่เราเดินได้ แล้วมันก็มันก็ยังโอเคอยู่แบบนี้ อันนี้ก็เป็นวิธีการที่สองนะครับ ก็คือฝึกให้สุนัขเดินนะ โดยเราพาออกไปแบบนี้ครับ ต่อมาครับอย่างที่สามนะครับ ก็คือการฝึกให้ไม่ทำลายข้าวของไปกัดรองเท้า ไปทำของนู่นของนี่เสียหายนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ข้อนี้ก็สำคัญเลยถ้าใครเลี้ยงสุนัขนะก็ไม่อยากที่จะมีของเสียนะครับ หรือ ของพังนะ เพราะว่าสุนัขแบบนี้นะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องสอนนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดทำไม่ถูกก็ตีนะ ฝึกบ่อยๆจนเข้าใจมันก็จะไม่ไปทำ เช่นมันอาจจะไปกัดรองเท้าอะไรแบบเนี้ยนะครับ หรือทำสิ่งนู้นสิ่งนี้เสียหายนะ เราก็อาจจะพูดคุยนะ แล้วก็ตีให้รู้นะว่าตรงนี้ไม่อย่าอย่ามาเล่นอะไรแบบเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการฝึกรูปแบบนึงแหละ ฝึกแล้วก็ดีนะ สิ่งสิ่งของต่างๆนะครับ ก็อาจจะไม่เสียหายนะครับ เพราะถ้าตัวสุนัขรู้เรื่องแล้วเนี่ย ก็จะไม่เล่นนะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง สอนสอนมันนั่นแหละนะครับ เพื่อที่เราจะอยู่ มันจะอยู่กับเราได้ เราไม่ได้ไปทำลายรองเท้าเรากัดรองเท้าเราขาดอะไรแบบนี้นะครับ ต่อมาครับ ข้อที่สี่ ข้อที่สี่นะครับ ก็คือฝึกให้สุนัข รอนะครับ บางครั้งเนี่ยเวลาเราให้อาหารนะครับ หรือจะพาไปเดินเล่นอะไรต่างๆเนี่ย ลองฝึกให้มันรอสักแป๊บหนึ่งนะครับ โดยค่อยๆ ค่อยๆดูนะครับ แล้วค่อยๆออกคำสั่ง แล้วก็รอนะครับ ให้มันรอแป๊บหนึ่ง แล้วก็ค่อยสั่งอะไรแบบเนี้ย ก่อนให้รับประทานอาหารอะไรเงี้ย ก่อนให้กินอาหารนะครับ แบบนี้ก็ได้นะ ก็คือฝึกให้มันรอบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับ เราก็ค่อยให้ทำตามที่เราสั่งแบบนี้ ก็จะเป็นวิธีหนึ่งแหละในการที่จะฝึกสุนัขนะครับ ก็สำคัญเหมือนกัน ต่อมาครับ ฝึกข้อที่ห้านะก็คือฝึกให้นั่งนะครับ ฝึกให้นั่งเนี่ยก็จะมีประโยชน์ในกรณีที่เราเรียกมาอยู่ใกล้ๆเราแบบเนี้ยนะเราก็อยากให้มันนั่งลงนั่งรอนั่งคอยนะครับเพราะเราอาจจะไม่ได้เดินตลอดนะบางครั้งเราอาจจะหยุดพักบ้างก็ต้องให้มันมานั่งอยู่ใกล้ๆเราแบบเนี้ยนะก็ต้องฝึกออกคำสั่งว่าให้นั่งรอนะครับอยู่ใกล้ๆกับเราหรือจะให้อาหารอะไรแบบเนี้ยนะก็ ให้มันมานั่งอยู่ใกล้ๆนะแล้วก็ถ้าทำตามเราก็ให้ของรางวัลอาจจะเป็นอาหาร ถ้ามันทำแบบนี้บ่อยๆแล้วก็ให้อาหารบ่อยๆมันก็จะรู้นะว่าต้องทำต้องมานั่งอยู่ใกล้ๆเวลาเราไปนั่งพักอะไรแบบเนี้ยนะครับก็เป็นวิธีการฝึกสุนัขนะครับที่เวลาเราพาไปข้างนอกแล้วเนี่ยเราอยากให้มันนั่งรออยู่กับเราไม่ให้ไปวิ่งข้างไปข้างนอกเนี่ยเราก็จะมีวิธีในการทำให้มันมานั่งอยู่ข้างๆเรานั่นเองครับ ต่อมานะครับพฤติกรรมที่เท่าไหร่ละ พฤติกรรมที่ห้านะครับ พฤติกรรมที่ห้าเนี่ยก็คือการฝึกให้สุนัขนะ อยู่ได้ด้วยตัวเดียวอยู่ด้วยตัวเองนะครับบางครั้งเนี่ยเราอาจจะออกไปทำงานตอนเช้านะแล้วก็กลับมาช่วงเย็นอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องสอนให้มันสามารถที่อยู่ตัวตัวเดียวได้นะอาจจะเตรียมอาหารเตรียมน้ำนะครับให้มันรู้ว่าอยู่ตรงไหนอยู่แล้วมันจะได้เวลามันวิ่งเสร็จมันก็จะได้วิ่งมารับประทานอาหารแล้วก็วิ่งมากินข้าวอะไรแล้วก็กินน้ำที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการฝึกรูปแบบหนึ่งเลยนะ แล้วข้อสุดท้ายนะครับเมื่อมีการเดินการนั่งแล้วก็อาจจะมีการหมอบด้วยนะ ถ้าเห็นคนที่เขาฝึกเก่งๆเนี่ยก็สามารถฝึกสุนัขให้หมอบแล้วก็ทำตามคำสั่งได้นะครับโดยอาจจะใช้สัญญาณของมือหรือเสียงอะไรต่างๆเนี่ยก็แล้วแต่วิธีนะครับเพื่อที่จะทำให้สุนัขนั้นมาหมอบอยู่ใกล้ๆนะอันนี้ก็ฝึกนะครับก็ต้องใช้วิธีการนะในการฝึกส่วนจะฝึกอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องลองศึกษาดูนะครับอันนี้ก็บอกว่าควรจะฝึกสุนัขของเราเนี่ยแบบไหนบ้างถึงจะดีนะครับ วันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเลี้ยงสุนัขนะครับก็อาจจะต้องฝึกมันซะหน่อยนะเพื่อให้เราอยู่ ด้วยกันได้แบบแฮปปี้นั่นแหละนะถ้าเกิดมันมาทำลายข้าวของกัดรองเท้าขาดแพงๆของเราเนี่ยเราก็คงจะปวดหัวนะครับหรือขับถ่ายไม่เป็นที่ต้องคอยเก็บตลอดเวลาก็คงส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วนะเพราะฉะนั้นการฝึกพวกนี้ก็ถือว่าเป็นพื้นฐานนะครับในการที่จะเลี้ยงสุนัขสักตัวหนึ่งนะก็ลองหาวิธีในการฝึกให้มันทำตามในสิ่งที่เราต้องการก็จะดีที่สุดทีเดียวเชียวละครับ